สวัสดีครับพวกช่อง G U S T V V สอง วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นคาสิโนก็แล้วกันนะ แต่อันนี้แนะนำว่าเด็กที่อายุยังไม่ถึงหรือยังไม่ถึง สิบแปด ปีเลยก็แล้วกัน ผมไม่แนะนำให้ดูคลิปนี้เพราะจริงๆมันก็แต่จริงๆมันก็ยังพอได้อยู่เพราะมันเป็นของเล่นมันไม่ใช่คาสิโนจริงๆแต่หลังจากดูหรือได้เล่นอันนี้ก็อาจจะอยากเล่นของจริง ผมเลยจะติดไว้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เลยคำเตือนคำเตือนคนที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีควรได้รับคำแนะนำในวิดีโอนี้อาจสื่อถึงการพนันได้ขึ้นโอเคครับคำเตือนมีดังนั้นสำหรับเด็กที่มีจะพูดว่าเด็กไม่ได้ดิคนไหนที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด หรือถ้าอยากดูจริงๆให้แนะให้ถามผู้ปกครองก่อนถ้าผู้ปกครองให้คำแนะนำว่าโอเคดูได้แต่อย่าเลียนแบบหรืออะไรก็เชิญดูได้ตามชอบครับ คือวันนี้ผมจะมารีวิวเหมือนเป็นกล่องคาสิโนเอาจริงๆอันนี้ไม่ใช่สั่งอันนี้ไม่ได้สั่งมานะอันนี้ซื้อจากร้านขายของเก่าถ้าใครดูจะรู้เลยว่าผมพยายามทุบตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นบุบตรงนี้มันเป็นนูนขึ้นมาเอาจริงๆมันก็น่ารำคาญนะตรงนี้เวลามันโดนหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้น่าจะมาจากจีนไม่ก็ญี่ปุ่นนะนี่ด้านหลังเอาจริงๆมันอาจจะนี่หน่อยเพราะใช้เข้มซูมไกลเอาเอาจริงๆเขาบอกมีสี่แต่เวลาผมแกะขึ้นมามันก็มีแค่สามเองนะผมเหมือนด้านหน้าแหละแต่มันสวยเพราะมันให้รายละเอียดด้านหลังเราด้วยถ้าเป็นปกติมันก็จะเป็นสีพื้นไปเลยแบบสีเหมือนเหล็กไปเลยเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันครับแกะมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยสีที่ผมว่าเป็นสีเหล็กคือสีแบบนี้คือโชคดีที่เขาเอามาให้มันก็จะประกอบไปด้วยลูกเต๋าแล้วก็ชิปแต่ชิปเนี่ยไม่เหมือนของจริงเพราะของจริงมันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้คล้ายแค่คล้ายอันนี้ก็ไม่เหมือนแต่มันจะคล้ายแต่อันนี้บางมากผมเลยคิดว่าเด็กก็น่าจะไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่มันเลยพอเด็กเล่นได้คือของอันนี้ผมซื้อมาจากร้านขายของมือสองร้านขายของญี่ปุ่นเกรด เอ คือของครบแต่ปกติของมันไม่ครบแต่สงสัยคนที่เข้ามาขายต่อมันคือเขาเก็บรักษาของเขาดีมากคือของครบหมดเลยอาจจะมีตัวชิปหายไปบ้างบางส่วนผมไม่ได้เอะใจอะไรมากเพราะจริงๆผมซื้อร้านนั้นมาบ่อยมากๆเอาจริงๆของในห้องเนี้ยเกือบจะเป็นของในนั้นทั้งหมดเลย เอาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากชิ้นแรกเลยว่ามันคืออะไร โอเคครับชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้ เออผมก็ลืมแล้วว่ามันคืออะไรส่วนผ้าของมันมันมีผ้าแถมด้วย คือนี่ดูเหมือนจะเป็นตัว หลักของอันนี้เลย ผ้าเขาจะเป็นสีนี้เลยตามแบบ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู เอาจริงๆผมแกะออกมาลองดูแล้วมันสวย นี่เป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรแล้วก็มีอันนี้ด้วย ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีให้แต่จริงๆมันมี นี่ผมซื้อมาในราคา ไม่บอกราคาดีกว่าเนาะเพราะมันก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลง นี่คือลูกเหล็กเวลาเราเล่น คือถ้าไม่มีตอนแรกผมก็อาจจะใช้ลูกเต๋าหรือไม่ก็ลูกอะไรวงกลมวงกลมเหมือนกัน คือเวลาเล่นเขาจะหมุนก่อน แล้วก็ลงไป แล้วเขาจะลงชิปไว้ในเลขของผ้าอันนี้เท่าที่เคยเห็นมา เป็นไงล่ะเด็กอย่างผมแม่งก็ยังรู้สิ่งที่เกี่ยวคาสิโน เนี่ยถ้าตกเลขแบบนี้คือถ้าเราวางช่องถูกคือเราได้ ส่วนตัวนี้ผมชอบสุดๆแล้วคือที่เก็บพวกนี้ตอนแรกผมคิดว่าไม่มีอันนี้ให้แล้วตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าครบหรอก เพราะผมทำใจของทุกอย่างที่นั่นแล้วว่ามันไม่น่าครบ ไม่น่าครบคือไม่น่าอันนี้ของครบอะ ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้ตรงนี้ถอดออกมาได้สำหรับตัวที่ผมซื้อถ้าใครอยากได้ ก็ลอง search ดูใน เอ่อ Google Facebook หรือไม่ก็ Shopee Lazada ก็ได้อันนี้คือผมเจออยู่ร้านขายของเก่าเมื่อเช้านี้เอง คือเมื่อเช้านี้เดินหาเล่น ไม่รู้ทำบ้าอะไรหรอกแค่อยากเล่น แต่นี่ก็ยังงงอยู่ว่ามันจะผิดกฎหมายไหมเพราะถ้าผิดกฎหมายเนี่ยผมซวย แต่คืนนี้ไม่ได้เอามาเล่นการพนันหรืออะไรเลย อันนี้ที่ชอบคือผมเป็นคนชอบเล่นมายากลไพ่และเห็นแบบนี้ก็ มันเท่ มันเท่ผมก็เลยลองซื้อมาดู ซื้อมาก็ไม่เคยมาเล่นนะ คือซื้อมาไว้เมื่อเช้านี้ก็ไม่เล่นหาเลยเลย ตัวไม้ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเขาเลย ตัวนี้คนอาจจะสงสัยไว้ทำอะไร สมมตินี่คือโต๊ะผ้านะครับ ผมวางเลข ผมวางตัวนี้ใส่เลขและถ้าคือเรา ไม่โดนหรืออะไรเลย คนที่เล่นเป็นเจ้ามือก็จะเอาอันนี้เขี่ยมา อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะเสียงอาจจะเหี่ยไปบ้างเพราะผมไม่สบาย โคโรนาไวรัสแดกกูละ <coughs> เราเล่นนะเราเล่นเราเล่นโคโรนายังไม่ถึงผมหรอก ผมมันใจเดียวพอ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวชิปกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับตัวชิปผมว่าก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็ถือว่าของครบดี แต่จริงๆที่ไม่ชอบคือเสียดายตัวชิป คือมันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันไม่มีเลขไม่มีอะไรบอกเลย สีมันก็ดีอยู่หรอกแต่มันไม่บอกเลขอะ คือจริงๆนะสักหน่อยเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยตัวที่ผมว่าให้ดูครั้งแรกเนี่ย ตัวนี้นี่เหมือนมากนะครับแค่ไม่ใช้ตัวเลขเฉยๆถ้าตัวนี้เป็นตัวเลขคือความหนาจะประมาณนี้ คุณจะมีคนถามแหละทำไมรู้เรื่องพวกนี้ดีจังทำไมรู้เรื่องพวกนี้ดีจังผมดูมาก่อนแล้วค่อยมารีวิว เพราะผมกลัวแบบมันผิดกฎหมายหรือเปล่าแบบของพวกนี้มันมาเล่น คือไปดูรีวิวของคนอื่นมันก็มีคนที่รีวิวของที่ อันนี้ด้วย ก็เลยคิดว่าอาจจะรีวิวได้ ก็เลยลองรีวิวเพราะมันก็มีคนไปรีวิวคาสิโนผมเลยคิดว่า ของเล่นคล้ายๆคาสิโนก็น่าจะได้ มั้งถือถ้าไม่ได้ก็คอมเมนต์มาด้วยผมจะได้ลบคลิปทิ้งไปเลย ถ้ามันไม่ได้ผมจะได้ลบคลิปทิ้ง แต่ไม่ใช่ส่งมาแกล้งนะถ้าแกล้งนะผมขี้เกียจตัดคลิปฟรีๆเลย เออจริงมันก็ฟรีหรอกแต่ผมเป็นคนแปลก ใครอยากจ้างงานหรืออะไรได้นะตัดต่อคลิปเนี่ย ล้อเล่น แต่คือเป็นคนชอบตัดต่อคลิปวิดีโอเวลาทำเสร็จ คือมานั่งอัดแบบนี้ผมไม่ชอบนะผมชอบตัด คือชอบอยากเด่นไหมอยาก แต่ก็ไม่ชอบแบบ มานั่งถ่ายออกกล้องเอง คือผมเคยมีคน เขาทำคลิปวิดีโอ เขาทำคลิป แต่เขาก็ตัดเองด้วยเพราะจริงๆตอนนั้น คือเขาเป็นเพื่อนผมเองแหละ นี่ จริงๆพวกชิปผมว่ามันไม่ดีเลย ยังดีละราคามันอยู่ในหลักที่พอใช้ได้มันไม่ได้อยู่ในหลักที่แพงเกิน ผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะโอเคไม่ได้แพง ในตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยชิป ไม้ดึงชิปแล้วก็ตัวหมุนตัวหมุนคือยังไงตัวหมุนคือตัวนี้ตัวที่ผมหมุนไปให้ กับชิปตัวใหญ่ชิปตัวใหญ่คือตัวนี้ แล้วก็ลูกเต๋าทุกคนอาจจะคิดลูกเต๋ามาทำไมผมก็งงอยู่เหมือนกันแหละ แต่จริงๆทุกครั้งเนี่ยผมเวลาอยากจะดูลูกเต๋าผมก็งงอยู่พอไปเล่นกับเกมเศรษฐีแทน ลูกเต๋าก็อย่างที่ทุกคนเห็นมีสี่ชิ้น ลูกเต๋าก็เป็นแบบปกติเลยแล้วก็จะมีไพ่ประกอบไปด้วย คือนี่ไปซื้อผมว้าวมาก ผมผมบอกแล้วผมเป็นคนชอบเล่นมายากลไพ่คือถ้ามีไพ่แถมมา ไม่ได้นอนครับฝึกเล่นมายากลไพ่ต่อ คือจริงๆผมซื้อไพ่มาประมาณห้าชุด ชุดแรกคือชุดที่ซื้อมาจากเซเว่น ชุดสอง คือไพ่อูโน่คือไม่สิไพ่อูโน่คืออย่างแรกเลยที่ผมลองเล่น สามคือไพ่ พลาสติกของเซเว่น สามคือไพ่ที่แม่ผมเอามา สี่คือไพ่ของพ่อผมที่เป็นกระดาษ ห้าคือจากเซเว่นอีกทีหนึ่ง ราคาที่ดันไปเจออยู่ร้านขายของเก่าร้านเดียวกันนี่แหละ เอออันนั้นดูสวยมาก และคราวนี้หลานผมทำตัวที่แม่ผมอะซื้อมาหายหนึ่งใบ คราวนี้ผมเอามาไว้ห้องหายหมดเลยทุกคน เจอหนึ่งใบปุ๊บทุกใบหาย กูก็งงอยู่ทุกวันเนี่ย ว่ามันหายไปแล้วจริงๆไหมหาทั้งห้อง ในตัวไพ่ก็จะประกอบไปด้วยโจ๊กเกอร์ เออผมลืมไปบ้างแล้วว่ะทุกคน ผมลืมไปบ้างแล้วจะมีโจ๊กเกอร์มีเอ่อ king queen เอ สองหัวใจสามหัวใจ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 ข้าวหลามตัดใช่ไหมวะลืมแล้ว ข้าวหลามตัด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 มั้งนะ โอเคครับในไพ่ก็จะเป็นไพ่กระดาษ ไพ่กระดาษแบบนี้เลย เป็นไพ่กระดาษโจ๊กเกอร์ตอนนี้คิดว่าคืออะไร ตอนนี้คือ king เอาจริงๆผมชอบไพ่มันมันดู หยองหยองดีแล้วเปิดมาก็ยังเป็น king อยู่เลย ทั้งที่เมื่อกี้มันคือโจ๊กเกอร์ทุกคน ผมดีนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องดูเอา โจ๊กเกอร์แหละเอาจริงๆทุกคนอาจจะจับผมได้แล้วผมเล่นมายากลไม่เก่งเลยฝึกเล่นตลอดตลอด ส่วนตัวผ้าผมให้ดูแค่นี้อันเดียวก็แล้วกันนะเพราะตัวผ้าที่เหลือมันใหญ่มากอันนี้ก็ใหญ่ แล้วมาแค่เดียวอันนี้เล่นสำหรับตัวหมุน คือตัวหมุนผมบอกไปแล้วถ้าใครอยากรู้ก็ขึ้นไปดูเอา คือเราวางชิปเข้าไปแล้วถ้าเราหมุนถูกคือเราได้ถ้ามันถูก เหล็กถูกตรงนั้นลูกวงกลมอันนี้เท่าที่ผมรู้ แต่ช่องพวกเนี้ยเนี่ยเอ้ยช่องนี้รู้แต่ช่องเนี้ยผมยังไม่รู้ถ้าทุกใครถ้าทุกคนรู้หรืออะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมด้วยเพราะผมว่าจริงๆ ไม่ได้อยากจะเล่นไปหรอกแค่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไร คือผมเป็นพวกสงสัยและ ต้องทำคลิปหรือไม่ก็อ่านอยู่งั้นถึงทั้งเช้าหรือไม่ก็จนกว่ามันจะไขได้ เหมือนกับพวกฮาโลวีนอะไรพวกนี้ เออถ้าใครอยากฟังประวัติวันฮาโลวีน คือผมทำไปแล้วล่ะของ Jack O'Lantern คือ ทำไมวันฮาโลวีนต้องมีฟักทองมาขูดถ้าใครอยากรู้ ชมคลิปนี้ถึงสิบคนภายในหนึ่งอาทิตย์ผมจะมาทำให้ดู อืม คนอาจจะคิดละหนึ่งอาทิตย์ เจ้านานไปไหน แค่สองวันก็พอแล้ว มาครับนานกว่านั้นอีกกว่ามันจะถึงสิบคนอาจจะเกือบสองอาทิตย์เลย โอเคครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เราผมด้วยนะ ในช่องนี้มีผมอยู่คนเดียวที่ทำก็เลยจะเหนื่อยเป็นพิเศษ ไอ้จริงๆคนอื่นเขาก็ทำคนเดียวแหละ คือช่องของผมไม่มีแบบแผนนะว่าจะทำยังไงจะทำแบบ เฮ้ย อยากทำแบบรีวิวก็จะรีวิว อยากทำคลิปเที่ยวก็จะเที่ยวอยากทำคลิปกินก็จะกินแบบมีอะไรใหม่ๆมาก็เข้าไปเอาเข้าทุกคนอาจจะคิดว่าเกาะกระแส มันก็กลางๆเลยทั้งเกาะทั้งไม่เกาะ อืมผมก็ไม่รู้นะเอาครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์จริงๆอันนี้ขอไลค์คอมเมนต์มาคุยกับผมได้ บาย ไว้